แมนถอยไลแมน ไอ้ไลแมนถอย เองอย่ามายุ่ง ไอ้ ซูชิมันจะกินเนี่ยมันหิวเนี่ย สองวันแล้วไม่เจอมัน มันหิวมากนั่งรอจนอ่อนเลยกินกินลูกกินข้าดู ต้องกลัวนะไอ้ไลแมน ไลแมนแมวปุยุทธเปิ้น เปิ้นมีอาหารให้กิน แต่เองนี่สิ ฮะ ซัดเซพเนจรนะ เป็นแมวหมอนหมิ่นนั่นนี่ มีเจ้านายเจ้านายไป on tour อยู่ ครับไปหลบไปนอนบนบ้านปีชานั่น ข้ารู้นะว่าเองไปนอนบ้านปีชา ก็เห็นง่อยลงมาหั่นตลอดเลยอ่ะ ฮะข้าไปเลี้ยงไก่ที่ไร ง่าได้ยินเงี้ยวเงี้ยวลงจากบ้านในปีชาเลย ได้ที่ทำมัก นักดีอ่ะ ได้บ้านดีหรอ ฮะ ฮะไรแม่กินเถอะลูก หากินตัวกันกินไหม เอาข้าแบ่งให้ข้าแบ่งให้ ข้าแบ่งให้ เอาแบ่งให้มันหน่อย อ่ะอ่ะไลแมนอ่ะ ไลแมนกินนะกินเลยไลแมนกินกินลูกกินแบ่งกัน กินด้วยกัน อืมไลแมนกินเลย กินเลยลูกกินเลย แบ่งกันกินด้วยกันแหละ ไม่ต้องแบ่งชนชั้นหรอกว่าแมวฝรั่งหรือแมวไทย อยู่ด้วยกันก็กินด้วยกันเนี่ย แบ่งไปทำไมชนชั้น แมวด้วยกันก็ต้องรักกัน กิน ไลแมนหิวมันหิวมันก็หิวง่อยง่อยมัน ไลแมนนี่คล้ายจะเล็กมาก นึกว่า ร้องผิดฮ้องถูกอ่ะ นึกว่าไอ้เล็กหน่อยนี่แต่ดูสีเขาจะคล้ำกว่า สีเขาจะ